ในการดำเนินการโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับบ้านห้วยเดื่อหมู่ที่ 6 ตำบลโนนทัน ก็ได้บูรณาการงานร่วมกับโครงการชุมชนยั่งยืน
อาชีพหลักๆก็คือปลูกกล้วย
นะครับ ในการค้นหา
ปลูกกล้วยขายใบ
ผู้ค้าผู้เสพยาเสพติด
ขายกล้วย
ในบ้านห้วยเดื่อหมู่ที่ 6 นะครับ
มะพร้าวก็มีมะพร้าวเป็นร้อยๆต้น
ซึ่ง การค้นหาผู้ค้าผู้เสพ
ขายแต่ขายยากครับปีนี้
ปรากฏว่าพบผู้เสพอยู่2รายนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทัน ได้นะครับเจ้าของงบประมาณนะครับก็ได้ลงมา คัดกรองนะครับผู้ ค้นหาผู้เสพร่วมกับชุมชน บ้านห้วยเดื่อหมู่ที่ 6 มีผู้เสพอยู่จำนวน3รายนะครับซึ่งทั้ง3รายก็ได้เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูนะครับ ในด้านต่างๆนะครับ หลังจากที่บำบัดฟื้นฟูเสร็จก็มีการนำ ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูเข้าพิธีนะครับ ขอขมากรรม เป็นการพิธี สู่ขวัญนะครับต้อนรับคนดีสู่สังคมนะครับสู่หมู่บ้านสู่ชุมชน
ผมปรีชาแก้วเกิด ราษฎรหมู่ 6 บ้านห้วยเดื่อ ก็มี ลูกชายอยู่คนหนึ่ง ก็ เรียนจบมา ก็ลุ่มๆดอนๆ ก็ไม่ค่อยได้งานได้การสักเท่าไหร่ ผ่านระยะเวลามาเป็นสิบสิบปี ผมก็รู้สึก เสียใจและไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งที่ลูก ไม่ได้อยู่ในโอวาท หลังจากลูกชายสมัครใจเข้าไปอบรม ก็ได้มาช่วย พ่อแม่ทำงาน ก็รู้สึกว่า เปลี่ยนเป็นคนละคน หลังจาก ที่ไม่ได้ ทำงาน ร่วมกันและกินข้าวร่วมกันมาร่วม10 ปี รู้สึก ดีใจครับที่ มีโครงการ ต้านยาเสพติด ที่ได้มาช่วย แบ่ง เบาภาระ เกี่ยวกับเรื่อง ลูก ติดยาเสพติด ผมก็รู้สึกดีใจ ที่ผม ได้ลูกชายกลับคืนมา
รู้สึกพ่อหน่อยเป็นยังไงหลังจากที่ได้ลูกคืนมา ความรู้สึก
พวกก็ดีมากๆดีแบบ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
เก่งมีพี่น้องกี่คน
ก็ มีทั้งหมด4
สี่คน
คนครับก็ไม่คิดว่า
เป็น
จะมีวันนี้
อืม รายนี้เป็นรายที่สมัครใจด้วย
สมัครใจ
สมัครใจด้วยนะครับ
นี่ก็เป็น
โอ้โอเคเลยเนาะ
หลายหลายครั้งหลายวิธี ที่พยายามที่จะดึงที่จะ
เคยเห็นมาหลายวิธีแล้วหลายรอบแล้ว
เอาให้ออก
ครับ
แต่สุดท้ายก็ คำไม่ถูกเป้า ก็เพิ่งจะมีโครงการนี้ ก็ถือว่า ขอบคุณโครงการนี้ขอบคุณมากๆผมก็ต้องขอขอบคุณ อีกครั้งครับ ที่ทำให้ครอบครัวผมมีความสุข